คุณรู้ไหมว่า ทุกอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตจริงๆ และไม่ใช่กำแพงกีดขวาง แต่คือครูที่มอบบทเรียนเพื่อทำให้เราเติบโต และถ้าเรามองลึกลงไป จะพบว่าความสุขไม่ได้รออยู่ ที่ปลายทางหลังผ่านพ้นปัญหา แต่แฝงอยู่ในทุกก้าวที่เราเดินอยู่ในปัจจุบัน คลิปนี้จะพาคุณเรียนรู้วิธีเปลี่ยนมุมมอง ให้อุปสรรคกลายเป็นของขวัญ และฝึกมองเห็นความสุขในทุกๆ วันแม้ในช่วงเวลาที่ไม่สมบูรณ์แบบ คุณจะได้เข้าใจว่า แท้จริงแล้วเราสามารถเติบโตและมีความสุขไปพร้อมๆกันได้ เพียงแค่เปลี่ยนวิธีคิดและอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ เก้า อุปสรรคคือบทเรียน ความหมายและหัวใจสำคัญ EarlNightingale กล่าวไว้ว่า ทุกปัญหาคือของขวัญที่แฝงการเติบโต เพราะอุปสรรคไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำลายเรา แต่เกิดขึ้นเพื่อขัดเกลาให้เราแข็งแกร่งและฉลาดขึ้น ในชีวิตจริง ไม่มีใครเดินทางสู่ความสำเร็จโดยไม่มีอุปสรรค ความท้าทายที่เราเจอเป็นเหมือนครูที่สอนบทเรียนสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการอารมณ์การวางแผนที่รอบคอบขึ้น หรือการมองหาวิธีใหม่ๆในการแก้ไขปัญหา หากเรามองอุปสรรคเป็นศัตรู เราจะจมอยู่กับความทุกข์ แต่ถ้าเรามองว่านี่คือบทเรียน เราจะเปลี่ยนพลังลบให้กลายเป็นแรงผลักดัน การเห็นภาพในชีวิตจริง อุปสรรคมักทำให้เราหยุดและทบทวนเส้นทาง เหมือนการเดินทางที่ถนนถูกปิด เราอาจรู้สึกหงุดหงิด แต่ถ้าไม่มีถนนเส้นนั้นปิด เราอาจไม่เคยรู้เลยว่ายังมีเส้นทางลัดที่ดีกว่าอยู่ใกล้ๆ นักธุรกิจที่ล้มเหลวจากการลงทุนครั้งแรก มักจะเรียนรู้การจัดการเงินและการวิเคราะห์ความเสี่ยงอย่างลึกซึ้ง ซึ่งทำให้เขาประสบความสำเร็จในการลงทุนครั้งต่อๆมา นักกีฬาที่พ่ายแพ้บ่อยครั้ง มักจะฝึกหนักขึ้น ศึกษาจุดอ่อนของตนเอง และใช้ความพ่ายแพ้เป็นแรงบันดาลใจ จนกลายเป็นแชมป์ในอนาคต สิ่งที่แยกผู้แพ้ออกจากผู้ชนะ ไม่ใช่ว่าใครเจออุปสรรคน้อยกว่า แต่คือใครใช้ประโยชน์จากอุปสรรคได้มากกว่า เรื่องเล่าประกอบ มีเรื่องเล่าของหญิงสาวชื่อแก้ว ที่ใฝ่ฝันอยากมีธุรกิจร้านกาแฟเล็กๆ ของตัวเองเธอเก็บเงินเปิดร้าน และหวังว่าจะประสบความสำเร็จ แต่ในปีแรก ร้านของเธอแทบไม่มีลูกค้า ขาดทุนและเธอเกือบจะยอมแพ้ ในช่วงเวลานั้น เธอถามตัวเองว่า นี่คือสัญญาณให้เลิก หรือคือบทเรียนที่ต้องเรียนรู้ เธอตัดสินใจเลือกอย่างหลัง เธอเริ่มพูดคุยกับลูกค้าศึกษาตลาด และพบว่าลูกค้าในย่านนั้น ต้องการกาแฟดื่มง่ายราคาย่อมเยา ไม่ใช่เมนูกาแฟหรูที่เธอทำ เธอปรับเมนูใหม่ ลดราคาและเพิ่มบริการส่งถึงที่ ภายในหกเดือน ร้านของเธอกลับมาได้รับความนิยม และในที่สุดกลายเป็นร้านกาแฟที่มีชื่อเสียงในละแวกนั้น แก้วเคยคิดว่าอุปสรรคคือความล้มเหลว แต่จริงๆแล้วมันคือครู ที่สอนเธอให้เข้าใจลูกค้าและพัฒนาตัวเอง ถ้าไม่มีบทเรียนจากความผิดพลาดครั้งแรก เธอคงไม่มีธุรกิจที่ยั่งยืนในวันนี้ วิธีฝึกปฏิบัติ หนึ่ง เปลี่ยนมุมมองต่ออุปสรรค เมื่อเจอปัญหา อย่าถามว่าทำไมมันเกิดขึ้นกับฉัน แต่ให้ถามว่าฉันจะเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้าง สอง เขียนบันทึกอุปสรรคและบทเรียน ทุกครั้งที่เจอเรื่องยาก ให้เขียนลงสมุดว่าอุปสรรคคืออะไร และฉันได้เรียนรู้อะไรจากมัน เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะเห็นได้ว่าทุกปัญหาล้วนให้ของขวัญบางอย่างเสมอ สาม ฝึกการยอมรับและปรับตัว ยอมรับว่าอุปสรรคเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่ผิดปกติ มองหาวิธีปรับเส้นทางแทนที่จะหยุดเดินทาง สี่ หาต้นแบบผู้ที่พลิกอุปสรรคเป็นพลัง อ่านเรื่องราวของนักธุรกิจนักกีฬาหรือบุคคลที่คุณชื่นชม แล้วถามตัวเองว่า เขาเรียนรู้อะไรจากอุปสรรคของเขา ห้า ใช้การสะท้อนตัวเอง หลังผ่านอุปสรรค ลองนั่งเงียบๆสักสิบนาที แล้วถามว่า ถ้าไม่มีเหตุการณ์นี้ ฉันจะพัฒนาอะไรไม่ได้เลย สรุป อุปสรรคคือบทเรียน ไม่ได้หมายความว่าเราต้องชอบปัญหาหรือยินดีที่มันเกิดขึ้น แต่คือการเลือกที่จะใช้มันเป็นครูแทนที่จะเป็นศัตรู ทุกปัญหาที่ผ่านมาอาจทิ้งร่องรอย แต่ก็ทิ้งปัญญาไว้ด้วยเสมอ ดังนั้น ครั้งหน้าที่คุณเจออุปสรรค อย่ามองว่ามันมาปิดกั้นชีวิต แต่ให้มองว่ามันมอบบทเรียนที่จะทำให้ คุณแข็งแกร่งและเฉลียวฉลาดขึ้น เพราะแท้จริงแล้ว อุปสรรคคือของขวัญที่ปลอมตัวมา สิบ ความสุขอยู่ในปัจจุบัน ความหมายและหัวใจสำคัญ EarlNightingale และนักคิดด้านจิตวิญญาณจำนวนมากต่างย้ำว่า ความสุขไม่ใช่ปลายทางแต่คือการเดินทาง เพราะแท้จริงแล้วชีวิตเราไม่ได้มีเพียงจุดหมายปลายทางที่รอคอย แต่ประกอบด้วยช่วงเวลาปัจจุบันที่เรียงร้อยกันเป็นเส้นทางชีวิต หลายคนเข้าใจผิดว่าความสุขจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อได้สิ่งที่อยากได้ เช่นได้งานใหม่ได้เงินมากขึ้นหรือประสบความสำเร็จตามที่ฝัน แต่เมื่อถึงเวลานั้นจริงๆความสุขก็มักอยู่ไม่นาน แล้วเราก็วิ่งหาสิ่งใหม่ต่อไปไม่รู้จบ หากเรายังผูกความสุขไว้กับวันข้างหน้า ชีวิตก็จะเต็มไปด้วยการรอคอยโดยไม่เคยสัมผัสความสุขจริงๆ การตระหนักว่าความสุขอยู่ที่การใช้ชีวิตในปัจจุบัน การดื่มกาแฟแก้วเช้า การพูดคุยกับคนรักการหายใจอย่างสงบ หรือแม้กระทั่งการขอบคุณสิ่งเล็กๆที่มีอยู่ ทำให้เราได้สัมผัสความสุขแท้จริง ซึ่งไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อน การเห็นภาพในชีวิตจริง หากคุณลองมองคนรอบตัว บางคนมีทุกอย่างที่ใครๆใฝ่ฝัน ทั้งบ้านรถและเงินทอง แต่กลับรู้สึกไม่พอใจและกังวลตลอดเวลา ขณะที่อีกคนหนึ่งแม้มีเพียงสิ่งพื้นฐาน แต่กลับยิ้มง่ายรู้จักขอบคุณ และมีความสุขกับสิ่งเล็กน้อยทุกวัน ความแตกต่างอยู่ที่มุมมองต่อปัจจุบัน คนที่อยู่กับอดีตมากเกินไป มักเต็มไปด้วยความเสียใจและความรู้สึกผิด คนที่มัวแต่วิ่งหาความสุขในอนาคต มักเต็มไปด้วยความกังวลและความกลัว แต่คนที่อยู่กับปัจจุบัน จะได้สัมผัสทั้งความสงบความพอใจ และพลังในการสร้างอนาคตไปพร้อมๆกัน เรื่องเล่าประกอบ มีเรื่องเล่าของชายวัยกลางคนชื่อนนท์ เขาทำงานหนักมาตลอดชีวิต โดยเชื่อว่าความสุขจะมาพร้อมกับการเกษียณ เขาบอกตัวเองเสมอว่า เมื่อฉันเกษียณฉันจะมีความสุข จะไปเที่ยวจะพักผ่อน แต่แล้ววันหนึ่งนนท์ป่วยกระทันหัน และต้องเข้ารับการรักษายาวนาน ในช่วงเวลานั้น เขาเริ่มตระหนักว่าเขาเสียเวลาส่วนใหญ่ ไปกับการรอคอยความสุข จนลืมที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขระหว่างทาง หลังจากหายป่วย เขาตัดสินใจเปลี่ยนวิธีคิด เริ่มใส่ใจสิ่งเล็กๆ เช่นกินข้าวกับครอบครัวอย่างตั้งใจ ชื่นชมดอกไม้ระหว่างทางไปทำงาน หรือขอบคุณตัวเองทุกครั้งที่ทำสิ่งเล็กๆได้สำเร็จ ผลคือ แม้ชีวิตภายนอกจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงใหญ่โต แต่มุมมองใหม่ทำให้เขามีความสุขมากกว่าที่เคยเป็นมาตลอดชีวิต วิธีฝึกปฏิบัติ หนึ่ง ฝึกสติอยู่กับปัจจุบัน เริ่มจากสิ่งง่ายๆ เช่นสังเกตลมหายใจฟังเสียงรอบตัว หรือรับรู้รสชาติอาหารอย่างเต็มที่ เมื่อจิตใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ความสุขก็จะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องรอ สอง ฝึกขอบคุณทุกวัน ก่อนนอนหรือหลังตื่น ให้เขียนสิ่งที่รู้สึกขอบคุณสามอย่างในวันนี้ อาจเป็นเรื่องเล็กๆ เช่นรอยยิ้มจากเพื่อนร่วมงานหรืออากาศเย็นสบาย สาม หยุดเปรียบเทียบ ทุกครั้งที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ให้หยุดและถามว่าตอนนี้ฉันมีสิ่งใดที่ควรขอบคุณ การมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่มี ช่วยตัดวงจรการเปรียบเทียบ สี่ พักจากความเร่งรีบ จัดเวลาอย่างน้อยวันละสิบนาทีเพื่อทำสิ่งที่ชอบ เช่นเดินเล่นอ่านหนังสือฟังเพลง สิ่งเล็กๆเหล่านี้ทำให้เราสัมผัสความสุขระหว่างวัน ห้า ใช้การสะท้อนตนเอง ทุกสัปดาห์ลองถามตัวเองว่า ช่วงเวลาไหนที่ฉันรู้สึกมีความสุขที่สุด แล้วเพิ่มสิ่งนั้นในชีวิตให้บ่อยขึ้น สรุป ความสุขอยู่ในปัจจุบัน สอนเราว่าเราไม่จำเป็นต้องรอให้ ชีวิตสมบูรณ์แบบจึงจะมีความสุข แต่เราสามารถเลือกที่จะมีความสุขกับสิ่งเล็กๆได้ทุกวัน เมื่อเราฝึกกตัญญูและรู้คุณค่าของสิ่งที่มี เราจะพบว่าแท้จริงแล้วความสุขไม่เคยอยู่ไกล แต่อยู่ที่การใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างมีสติ ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณกำลังวิ่งหาความสุขในอนาคต ลองหยุดสักนิดแล้วถามตัวเองว่า สิ่งเล็กๆอะไรที่ฉันขอบคุณได้ในตอนนี้ เพราะบางทีคำตอบนั้นอาจเป็นความสุข ที่คุณกำลังตามหามาตลอดก็ได้สำหรับซีรีส์คำสอนของ EarlNightingale ก็จบแล้ว ซึ่งมีทั้งหมด ห้า คลิป หวังว่าผู้ฟังจะได้ความรู้และข้อคิดดีๆสำหรับเรื่องราวเหล่านี้ และสามารถนำความรู้นี้ไปปรับใช้ในทุกด้านของการดำเนินชีวิต สุดท้าย คุณไม่ต้องพยายามเปลี่ยนโลกภายนอก คุณแค่เริ่มเปลี่ยนภายในตัวเอง ให้เป็นคนใหม่แล้วโลกทั้งใบ จะปรับตัวให้เหมาะกับคุณเอง คุณไม่ต้องฝืนไม่ต้องแข่งขันกับใคร แค่ต้องค่อยๆเปลี่ยนภายใน ให้เป็นในแบบที่ดีที่สุดสำหรับคุณเอง เริ่มจากสิ่งเล็กๆในชีวิตคุณ หากคุณพร้อมเปลี่ยนตัวเองพิมพ์พร้อม แล้วเรามาเริ่มการเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกันในวันนี้เลย และหากข้อมูลในคลิปนี้สัมผัสถึงจิตใจคุณ สัมผัสถึงเรื่องราวในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม อย่าลืมแชร์ข้อมูลนี้ออกไป ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อให้ผู้คนได้สัมผัสถึง จิตใจที่แท้จริงของพวกเขาเช่นกัน และขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม แล้วมาร่วมเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน ขอบคุณมากค่ะ